สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้มาแปลกหน่อยนะคะ วันนี้ไม่ได้มา review ค่ะ แต่ว่าจะมาแกะกล่องให้ดู เพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์ตอนกลางคืนน้องออกไปข้างนอกไปแถวเมเจอร์รัชโยธินค่ะ คือไปรอแฟนตีแบด ก็เลยไปเดินเดินเที่ยวที่นั่น ก็เลยแบบได้ของมาหลายอย่างมาก แต่ว่ามันมีบางอย่างที่แบบ ไม่ได้ได้จากเมเจอร์ก็มี <laughs> อย่างเดียวที่ได้จากเมเจอร์ เดี๋ยวจะมาลองแกะกล่องพร้อมกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็อันนี้เลย มาสคาร่าตัวใหม่ของ Majolica ค่ะ ตัวนี้คือ majolica majorca Lash King สีดำค่ะ BK 999 ปริมาตรก็ 6 กรัม ราคา 490 เราไปได้ที่วัตสันมามันลดอยู่ค่ะ ลดไป 50 บาท เหลือ 440 บาท อันนี้วันนี้ใช้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกที แอบไปใส่กล่องไว้เหมือนยังไม่ได้ใช้ ลองใช้มาเมื่อเช้าแล้ว อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Majolica นะคะ เขาบอกว่าจะรวมทุกสูตรของ Majolica ไว้ในแท่งนี้เลยค่ะ คือทั้งยาวทั้งหนาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แท่งเขาจะเป็นแบบสีดำๆ แล้วก็ข้างบนสีทองอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูหัวนิดนึงเนาะ หัวมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ คือแบบเป็นแปรงแล้วก็มีเส้นไฟเบอร์อยู่เงี้ยค่ะ เป็นสีดำสนิท ก็ จากการ คือจริงๆแล้วติดไอ้ Maybelline Falsies มาก แท่งสีม่วงๆ ไม่ได้ใช้ Majolica มานานแล้ว ตอนนี้พอดีออกรุ่นใหม่อยากลอง มันก็แพงกว่า Maybelline นะ แต่แบบขอลองหน่อยเหอะ เห็นมันแบบบอกว่าเป็นซูเปอร์ที่จะทำให้ขนตาแผ่หนาอะไรอย่างเงี้ย ขอลองหน่อย เมื่อเช้าก็ลองดูก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าชอบแปรงมันอะ แปรงมันจะแบบเป็นถี่ๆอะ แล้วเวลาหวีไปอะ มันเหมือนเข้าที่เส้นขนตาได้ดีกว่าอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต่อขนตา รู้สึกว่าขนตายาวขึ้นกว่า Maybelline แต่ว่าความหนาเนี่ยปัดหลายๆรอบหน่อยก็จะได้หนา แต่ว่าอันเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าอายไลเนอร์เส้นใหญ่มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนิดนึงเนาะ แต่อาจจะไม่ค่อยชัด เนี่ยค่ะ พอเห็นบ้างไหม แต่แบบจริงๆแล้วมันมีคน review อยู่เยอะเลยนะมาสคาร่าตัวเนี้ย แต่ว่าเราไปลองแล้วเราคิดว่ามันโอเคอะ แต่มันก็ยังไม่แพนด้าเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วของ Majolica เขาไม่ค่อยแพนด้าอยู่แล้วอะเขากันน้ำอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันยาวกว่า Maybelline Falsies นะ แล้วก็ถ้าปัดหลายๆครั้งก็หนา ก็สวยดี วันนี้ขนตารู้สึกว่าขนตายาวกว่าปกติ แต่ว่าจากวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่เห็น ยังไงไปลองดูที่เคาน์เตอร์หัวแปรงมันเป็นยังไงอะค่ะ ซื้อได้ตามวัตสันทั่วไป ตอนนี้มันลดอยู่ด้วยค่ะ ลองไปดูเนาะ ต่อไปเป็น อายไลเนอร์ Lifeford ตัวนี้ไม่ได้ได้จากเมเจอร์รัชโยธินค่ะ ตัวนี้ได้จากบูธ ที่ไหนสักที่หนึ่ง อันนี้เห็นเขา review เยอะ เราก็เลยอยากลองใช้ดูบ้าง จริงๆ แล้วเราติด Maybelline Hyper Sharp อยู่ว่ารู้สึกว่าอันนั้นมัน หัวเล็กดีแล้วมันก็ไม่แพนด้าอะไร แต่ว่าตัวนี้มันถูกกว่าซื้อมาประมาณ 250 บาท แต่ว่ามันเขาบอกว่ามันดีมาก ดีมากกว่าแล้วก็ดำกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัว Lifeford นี่นะคะ มันจะเป็น แกะเลยเนาะยังไม่ได้ใช้ เลยไม่รู้ว่ามันยังไง แต่ว่าเห็นว่ามันเป็น หัว พู่กันนะคะ คล้ายๆกับตัว Maybelline ที่เราใช้อยู่เราก็เลยลองซื้อดู เป็นแท่งดำๆอย่างเงี้ยค่ะ Lifeford แล้วก็หัว ก็จะเป็นพู่กัน ประมาณเนี้ย ก็คล้ายๆ Maybelline นะ แต่ว่ารู้สึกว่าพู่กันมันใหญ่กว่าหน่อย เดี๋ยวเราไปลองใช้ดูแล้วเราจะมาบอกอีกที ว่ามันเป็นยังไงเนาะว่าแบบมันติดทนไหมหรือว่าอะไร แต่ว่าจากการ review ในเน็ตเยอะแยะมากมายเด่นดังก็เห็นเขาว่าดีดีมากอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็น Haul ที่คุณแฟนซื้อให้ คุณแฟนน่ารักมาก คือเห็นว่าเราชอบแต่งหน้าก็เลยแบบอยากซื้อนู่นซื้อนี่ให้เราว่ามีของใหม่ๆนะโจ๊กแบบเอาไปลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ย เห็นเราทา lipstick มีความสุขเขาก็อยากซื้อให้เรา มันจะมีอยู่3สิ่งที่เมื่อวานนี้เขาซื้อให้ จะมีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ทีละอันเนาะ อันนี้เป็น อายแชโดว์ค่ะ ของ Bisous ก็คือเป็นแบรนด์เกาหลีใหม่ที่อยู่ที่ เห็นมีเคาน์เตอร์ที่พารากอนกับ เซ็นทรัลเวิลด์แต่ยังไม่ได้เห็นที่อื่นนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลยเพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้อะค่ะ เลยไม่รู้ว่ามันติดทนหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าสีเขาน่ารักดีก็แบบสีใสๆสไตล์เกาหลีเนาะ อันนี้มันมีรู้สึกมี3เบอร์ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเบอร์ 1ค่ะ ก็จะมาอย่างนี้ มีแปรงอันนึงเล็กๆ แล้วก็จะเป็นสี เดี๋ยวไว้ไปแต่ง ลุคมาให้ดูแล้วค่อยมา review อีกทีเนาะว่าสีมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เม็ดสีเป็นยังไง แต่ว่าที่เห็นวันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีสี ไฮไลท์สีออกขาวๆแวบๆค่ะ แล้วก็จะมีสีส้ม สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็สีน้ำตาลออกม่วงๆนิดนึงอะค่ะ คิดว่าสีนี้ใช้ง่ายดีเป็นแบบ neutral color คือใช้แล้วก็ทาปากสีสดๆได้ถ้าเกิดเราแต่งตาอ่อนๆ ก็เครื่องสำอางเกาหลีเขาจะเป็นสีแนวนี้อยู่แล้วอะหวานๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ ไม่รู้ราคา <laughs> มีคนใส่เงินให้ เขาซื้อให้แหละ เขาซื้อมาให้ ก็เลยไม่รู้ราคาค่ะ เห็นถ้าจะไม่ผิดมีคนเคยบอกว่ามันสัก890สักสิ่งในเคาน์เตอร์ แล้วก็อันต่อไปอันโปรดที่ดัดขนตาค่ะ อันนี้ Shu Uemura คือจริงๆแล้วเรานอกใจไปชอบไปใช้ Canmake อยู่พักหนึ่ง เราก็ว่ามันก็โอเคนะ แล้วก็ไปใช้ยี่ห้ออะไรนะ Beauty Buffet อะไรที่มันเห็นเขา review เยอะแยะแล้วก็ว่าเฮ้ยมันถูกดีเขาบอกว่ามันดีเราก็เลยลองซะหน่อย แต่ว่ากลับมาตายรังชอบมาก อันนี้เมื่อเช้าก็แกะออกมาใช้แล้ว เอาใส่กล่องไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูใหม่ ในกล่องเขาก็จะมี อันนี้ค่ะ ที่ดัดขนตา1อัน อันโปรดของเราเลย แล้วก็มียางให้อันนึง เนี่ยค่ะ ที่ดัดขนตาธรรมดา รู้สึกว่ามันเข้ากับโค้งของตาเราได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้นานใช้ทนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ราคาที่กล่องมันจะอยู่ที่720 บาท ก็ไปลองดูตามเคาน์เตอร์ได้ คุณลุงชูเขามีเคาน์เตอร์หาง่ายค่ะ ก็ลองดู จริงๆแล้วมันแล้วแต่คนนะ บางคน อะไรอะเบ้าตาลึกอะอันนี้มันก็จะตื้นไปอย่างเงี้ยแล้วแต่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเข้ากับเราได้ดี อีกตัวหนึ่ง นา carthage เป็น Pure Matte Lipstick love มาก รักมาก อยากได้มานานแล้ว นี่ เป็นสีอย่างนี้ คลีปเป็นสีที่เราทาอยู่ คือแบบอยากได้นานมากแล้วอะแล้วคราวนี้แบบ พอไปแล้วของมันขาดอะที่เซ็นทรัลเวิลด์เราก็อุตส่าห์ไปจ่ายตังค์ไว้แล้ว แต่ว่าสิ่งนี้แฟนซื้อมาให้อะเห็นว่าเราอยากได้จัดอะไปซื้อมาให้น่ารักมากก็คือแบบ ชอบมากเป็นสีที่ทาอยู่ชอบทา lipstick สีสดๆรู้สึกว่ามันสดใสดี ตัวนี้เป็น Pure Matte ค่ะ แต่ว่ามันไม่แห้งนะ ไม่แห้งเหมือนมาแดที่เคย review อะมันจะแบบก็ไม่ถึงกับมันแต่ว่าไม่แห้งมากอะทาง่ายไม่ต้องใช้พู่กันก็ได้ แล้วก็ติดทนนานนะคะเป็นสี hot pink ลองไปลองที่เคาน์เตอร์ดูนะคะ คิดชอบ nars รุ่นนี้มากแล้วก็ชอบสีนี้มากรักมาก ราคาข้างกล่อง 990 บาทค่ะ ต่อไปถ้าถามว่า nars อันเนี้ยค่ะ มันต่างยังไงกับรุ่นที่มันเป็นมันมีอีกรุ่นหนึ่งอะตุ๊มีอีกรุ่นหนึ่งด้วย ชื่อ schiap schiap นี่จะเป็นรุ่นธรรมดาของ nars ที่ไม่ใช่ Pure Matte อะค่ะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 950 บาทอะค่ะ ก็จะเป็นแท่งธรรมดาอย่างนี้ เป็นสีคล้ายๆกันเลยอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกบานเย็นกว่า แต่ว่าตัว carthage เขาจะเป็นสีแบบมีเม็ดสีแดงมากกว่า คิดว่าเดี๋ยวไว้วันหลังเราถ่ายรูปแล้วเราจะมา review ให้ดูคู่กันว่ามันต่างกันยังไงสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากจะซื้อตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเนี้ยเห็นว่าขาดตลาดเขาชื่อสีเห็นไหมคะ ชื่อสี schiap ค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูสองอันว่ามันต่างกันยังไง รึดรึดรึดนี่ อันนี้น่าจะชมพูกว่า แล้วก็อันนี้น่าจะออกแดงๆมากกว่า คือสีที่ทาอยู่ แต่ว่าอันนี้สีเนี้ยจะ matte กว่า ต้องไปลองดูที่เคาน์เตอร์ แต่ว่าเราชอบ lipstick มาก ชอบทา lipstick สีมันสดดีเราชอบ แล้วก็อย่างสุดท้ายอ๋อแถมอันนี้หน่อย อันนี้ได้มาจากไดโซค่ะ 60 บาท คือเอาไว้ปัดมาสคาร่าว่าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอันเนี้ยมีปัญหาขนตาล่างแบบเวลาปัดมันชอบเลอะใช่ปะก็สีนี้ใส่เข้าไปตรึดแล้วก็ปัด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 มันก็จะเลอะอยู่บนเนี้ยง่ายดีอ่ะมันไม่ทำให้เลอะตาที่เราแต่งแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยเป็นหวีแถมมาให้ตรงปลาย ก็เอาไว้หวีขนตาไม่ให้มันพันกันนะคะ เวลาขนตาสวัสดีกันอย่างเงี้ย ก็เอาสิ่งนี้ปึ๊บๆมันก็จะแยก งดงามใช้ง่าย 60 บาทเลยลองซื้อมาดู ใช้ได้สองข้าง สิ่งสุดท้าย เสื้อ กรีด อันนี้แฟนซื้อให้อีกแล้ว เป็นของเกาหลีอะค่ะ เลิศๆกันเลย โชว์ มันก็จะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็มีโบตรงนี้ แล้วก็มีมุก detail เยอะมาก เราชอบ เขาซื้อให้น่ารักดีอะค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังใส่ถ่ายวิดีโอน่าจะเห็นกันเนาะ ราคาไม่รู้ <laughs> แฟนซื้อ ก็อันนี้คือข้าวของที่ไปได้มาเมื่อวานกับอีกวันหนึ่งอะค่ะ เยอะทีเดียว <laughs> ยังไงก็ลองไปลองกันดูนะคะ ตามเคาน์เตอร์เดี๋ยวไว้วันหลังจะมา review ให้ดูแบบทีละชิ้นนะคะ ว่าใช้แล้วมันเป็นยังไง อย่างอายแชโดว์หรือว่า อายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวไว้วันหลังจะมา review เราก็จะบอกว่ามันดีมันไม่ดียังไงแล้วกันเนาะวันนี้แค่นี้กันแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการแต่งหน้าแล้วก็ทา lipstick ค่ะ